สวัสดีครับ วันนี้นะครับเรามาพบกันอีกแล้วนะครับกับ I am Siam วันนี้ รถไม่เหมือนคันก่อนใช่ไหมแน่นอนครับว่าวันนี้นะครับเรามากับรถตัวเองมากับรถคุณพ่อนะครับก็วันนี้ไปไหนกันล่ะนะครับวันนี้เราจะไปฉีดวัคซีน <laughs> ครับฉีดวัคซีนอะไรอะเข็ม 2ไงนะครับก็ เดี๋ยวเขาจะเปิดประเทศแล้วอะ <laughs> คือคนยังติดเป็นหมื่นอยู่เลย <laughs> จะรอดไหมนะครับคือ เราก็ต้องสร้างภูมิคุ้มกันให้กับตัวเองก่อนใช่ไหมครับแน่นอนว่าวันนี้ผมมากับคุณพ่อคุณพ่อขับรถอยู่นะครับแล้วก็ แน่นอนครับว่าอากาศตอนนี้ก็สดใสนะครับสดใสคือฝนตกนะแต่บางจังหวัดเขาก็แบบมีน้ำท่วมก็ดูแลตัวเองกันด้วยเนาะนะครับเดี๋ยวตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปนะครับที่โรงพยาบาลศิริราชนะครับก็ไปฉีดเข็ม 2 เป็น Aztraseneca นะครับครั้งแรกมาเล่าให้ฟังก่อนนะครับครั้งแรกการฉีดของเราก็คือ กลับมาก็ตุยหน่อยๆคือแบบปวดอะปวดแขนเลยอะนะครับแล้วก็ ตอนกลับมาบ้านก็แบบเหมือนกับเริ่มร้อนๆอะแต่คุณพ่อโชคดีมากคือคุณพ่อแบบไม่ค่อยเท่าไหร่แต่คุณพ่อแบบเหมือนมา แบบเริ่มตัวร้อนๆมีไข้เลยวันที่2แต่ของผมนี่วันแรกตุยเลย <laughs> คือกลางคืนอะกลางคืนแบบมันจะแบบตัวร้อนอะร้อนแบบเห็นได้ชัดเลยอะนะครับก็ทำตามที่เขาบอกหมดแล้วนะก็คือ ดื่มน้ำเยอะๆกินยาแก้ปวดกันไว้นะครับวันนี้ก็อัดคลิปไปแล้วนะครับก็มาลุ้นกันว่า จะตุยไหม <laughs> ครับตอนนี้เราก็มาถึงที่เซ็นทรัลปิ่นเกล้าแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปที่ ฝั่งท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับแล้วก็เดี๋ยวก็หาอะไรกินสักแป๊บหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวก็จะไปทะลุที่หน้าห้างนะครับแล้วก็คงต้องใช้บริการแท็กซี่เพราะว่าถ้าจอดรถแถวศิริราชก็ค่อนข้างจะหาที่จอดรถยากนะครับ จะบอกว่าข้อดีในการมา อะไรนะมารับประทานอาหารเช้าที่ท็อปคือ ทอนแบงค์ใหม่หมดเลยดูดิ แบงค์ใหม่หมดเลย เล็กๆน้อยๆก็เอาเนอะ <laughs> คือดีไงคือแบบประสบการณ์ดีๆแต่เช้านะครับแต่สั่งแค่เฟรนช์ฟรายเพราะว่า คือรีบอะ <laughs> แล้วเนี่ยเดี๋ยวจะไปฉีดยาแล้วนะครับก็จริงๆอาหารเขาน่ากินมากเลยอะอยากบอกว่าแบบน่ากินหลายๆอย่าง ตอนนี้เราก็ถึง สถานที่แล้วนะครับ คนเยอะมากเลยอะ ตอนนี้ก็จะบอกว่า น่าจะช้ากว่าครั้งที่แล้วนะครับเพราะว่าวันนี้คือมีคนที่ต้องแบบมาฉีดเข็ม 1กันด้วยนะครับก็เลยทำให้แบบ เพราะว่าจะบอกว่ารอบที่แล้วอะคือใครที่บอกว่ามาฉีดยาต้องรอนานครั้งที่แล้วนี่คือแบบ10นาทีอะคือผมกับคุณพ่อได้ฉีดแล้วแต่ว่าครั้งนี้เนื่องจากว่ามีเข็ม 1ด้วยนะก็เลยอาจจะต้อง นั่งรอกัน <laughs> แล้วคนเยอะด้วยวันนี้เยอะมากต้องหาที่นั่งแบบ ไกลๆคนหน่อยนะครับ แล้วก็ล่าสุดนะครับ ฝนตก สร้างมุ้งส่วนตัวไปก่อน คือวันนี้แอบช้ามากเลยอ่ะขอบอก ซึ่งก็ ต้องเข้าใจเนาะเพราะว่ามีหลายท่านยังแบบไม่ได้ฉีดเข็ม 1เลยอ่ะ เรามาเข็ม 2แล้วก็แบ่งปันกันไปครับ แต่ว่าเวลาใครมารอก็ หลบคนนิดนึงนะ นี่คุณพ่อจะไปนั่งเก้าอี้ยังไม่อยากให้ไปนั่งเลยอ่ะเพราะมันใกล้คน นี่เลยนั่งแบบนั่งกับพื้นเนี่ยฮะ แล้วก็ตอนนี้เริ่มหิวแล้วด้วยแต่ กินไม่ได้รอเรียกคิว <laughs> เรียบร้อยแล้วครับกับการฉีดเข็มที่2นะครับ <chuckles> จะบอกว่าตอนฉีดคงไม่ได้ถ่ายเพราะว่า <chuckles> ถ้าถ่ายจะเห็นหน้าเหวอๆนะแต่แบบ คือ รอบ2เข็ม2อะคือแบบ พยาบาลมือเบามาก มากจนแบบเหมือนไม่ได้ฉีดอะดีมากๆเลยว่าพยาบาลใจดีมากๆแล้วก็แบบใครจะชอบคิดว่าแบบมาโรงพยาบาลรัฐแล้วแบบจะเจอแบบอะไรที่แย่ๆใช่ไหม คือศิริราชในสุดอะครับเพราะว่ารอบแรกที่มาคือ พยาบาลก็ใจดีคือรู้ว่าเรากลัวเข็มเขาก็จะแบบ เบาอะครั้งแรกคือเบาแล้วนะครั้งนี้คือเบากว่าเดิมเบาจนแบบ เหมือนแบบไม่รู้สึกว่าตัวเองฉีดยา <chuckles> แต่แบบดีจนแบบทำให้เราแบบความกลัวเข็มกลายเป็นแบบเฮ้ยมันเบามันหายไปเลยอะแล้วก็เข็ม2เราจะรอดใช่ไหมเข็ม2เดือนหน้าเปิดประเทศแล้วด้วยอะจะรอดไหมพวกเราทุกคนในขณะที่ประชากรยังติดเชื้อกันเป็นหมื่นต่อวันเนาะ ก็น่ากลัวมากนะครับแต่ว่าก็ เราก็มีภูมิให้กับตัวเองแล้วเนาะ ก็ตอนนี้ต้องนั่งรอครับครึ่งชั่วโมง นั่งรอสังเกตอาการครึ่งชั่วโมงนะครับหวังว่ารอบนี้จะไม่ตุย เพราะว่าหมอฉีดเบามากแล้วเรารู้สึก โคตรรู้สึกดีอะรู้สึกแบบ ไม่เคยเจอฉีดยาครั้งไหนที่รู้สึกเบาเท่าครั้งนี้เลย แต่ต้องดูหลังจากนี้ไปว่า <chuckles> แอสตราจะทำให้เราตุยไหมนะครับเดี๋ยวค่อยมารอดูกันคนเยอะมากเลยแต่เราไม่ถ่ายคนนะ ถ่ายกว้างๆก็ได้ โอ้ อันนี้ที่หอประชุมราชแพทยาลัยนะครับที่ศิริราชแล้วก็คุณพ่อนั่งอยู่นี่ จะบอกว่าคุณพ่อชิลมากอะมีเราเนี่ยแหละที่รู้สึกกลัวนะครับ เดี๋ยวครึ่งชั่วโมงมาดูกันว่าจะเป็นยังไง ครับผมแล้วก็ ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ฉีดเรียบร้อยแล้วแล้วก็นั่งรอสังเกตอาการครึ่งชั่วโมงเรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็ โอเคไม่ตุยในระยะแรกนะครับครึ่งชั่วโมงนี้ก็ปกตินะครับก็ การฉีดเหรออย่างที่บอกไปว่าแบบโชคดีกับชีวิตมากเลยที่แบบเจอคุณพยาบาลที่แบบเขา เข้าใจกับคนที่กลัวเข็มใช่ไหมครับเขาก็จะแบบฉีดได้แบบเบาเบาแบบเบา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 มากอะแบบตั้งแต่เกิดมาไม่เคยเจออะไรที่แบบเข็มเบาขนาดนี้เลยนะครับแล้วก็ บรรยากาศนะครับก็ มีการเว้นระยะห่างเรียบร้อยนะครับแล้วก็ เดี๋ยวต้องรอลุ้นผลคืนนี้นะครับว่าจะเป็นยังไงว่า จะตุยไหมเพราะรอบแรกคือไข้ขึ้นปวดทั้งตัวเลยนะครับเดี๋ยวต้องมาดูคืนนี้ว่าจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวใครที่กำลังรอฉีดได้ฉีดแล้วนะครับก็ สู้ๆนะครับสำหรับวันนี้ I am Siam นะครับขอ ปิด นะครับตอนนี้ไว้แค่นี้ดีกว่าเดินทางกลับแล้วคุณพ่อรีบไปแล้วขอบคุณนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ กลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับหลังจากที่เมื่อสักครู่นี้ก็ไปฉีดกันมาเรียบร้อยแล้วนะครับทั้งคุณพ่อแล้วก็คุณผมนะครับตอนนี้เราก็กลับมาที่ เซ็นทรัลปิ่นเกล้าแล้วหลังจากฉีดแล้วนะครับรีวิวนิดนึงนะครับระหว่างที่ฉีดก็อย่างที่บอกว่าแบบ เอาตรงนะตั้งแต่เกิดมาคือแบบไม่เคยเจอแบบ พยาบาลที่แบบจิ้มเข็มได้แบบนิ่มขนาดเนี้ยคือนิ่มแบบนิ่มจนแบบเหมือนรู้สึกว่าแบบ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเขาบอกว่าฉีดยาแล้วเหมือนมดกัดใช่ป่ะแต่นี่คือมดยังไม่กัดเลยอะคือมดยังไม่ทันสะกิดเลยอะคือแบบเสร็จแล้วแล้วแบบ พี่พยาบาลศิริราชก็น่ารักมากแบบรู้ว่าเรากลัวเข็มใช่ไหมก็บอกนิดนึงนะตอนนี้ทาแอลกอฮอล์อยู่นะแล้วคือระหว่างที่เขาทาแอลกอฮอล์เสร็จแล้วคือแบบฉีดเสร็จแล้วอะคือแบบดี perfect สุดๆเลยอะแล้วก็ นั่งรอครึ่งชั่วโมงใช่ไหมครับก็ไม่ตุย ก็ยังไม่เท่าไหร่แต่ตอนนี้เลยมาแล้วประมาณสัก45นาทีก็รู้สึกเริ่มตึงๆแขนหน่อยนะครับเขาบอกว่าใช้วิธีเอามือนวดๆใช่ป่ะแต่ผมว่ามันจะเจ็บกว่าเดิมป่ะ นะครับแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวคืนนี้รู้กันนะครับมาก็ให้เห็นบรรยากาศนะฮะตั้งแต่การแบบมาจอดรถที่เซ็นทรัลปิ่นเกล้ากินข้าวที่นี่แป๊บหนึ่งนะครับจนถึงเราไปฉีดที่หอประชุมราชแพทยาลัยที่โรงพยาบาลศิริราชนะครับจนถึงตอนนี้เราก็กลับมาที่เซ็นทรัลอีกครั้งหนึ่งนะครับต้องบอกว่า ก็ไม่นานนะครับวันนี้คือเขามีฉีดเข็มหนึ่งด้วยไงผมก็คิดว่าน่าจะนานกว่านี้ใช่ไหมครับแต่ก็ไปไปมาก็ไม่นานอ่ะก็แป๊บเดียวอ่ะไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนะครับตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับก็มารีวิวให้ทุกๆท่านได้ดูกันนะครับยังไงขอสักคนละ1ไลค์นะครับเข้ามาชมแล้วก็1ไลค์นะครับ1แชร์เนาะแล้วก็ช่วยกดติดตามด้วยนะครับจะได้แบบมีผลงานดีๆนะครับคลิปใหม่ๆนะครับเป็นกำลังใจให้กับสยามอย่างต่อเนื่องนะครับขอบคุณทุกคนเลยนะครับอย่าลืมกดติดตามช่อง I am Siam นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ